นะครับ ความถูกต้องในการใช้เทคโนโลยีนะครับ หรือดิจิทัลนั่นเองนะครับ รูปนี้จะทำให้คุณเห็นนะครับ รูปนี้จะทำให้คุณเห็น แปด ด้าน แต่ละด้านมีอยู่ สาม ระดับ รวมเส้นเล็กๆ แล้วมีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบหก นะครับ สิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณเห็นอยู่ในหน้าจอนี้ก็คือนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ Digital Use นะครับ Digital Use ก็มี หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม คืออะไร ระดับ U ระดับคนใช้ ระดับ สอง ระดับการใช้งานเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ระดับ สาม ก็คือระดับผู้ให้บริการ เช่น ตัวนี้เป็นระดับที่ หนึ่ง ก็คือระดับ U การใช้งานอย่าง balance ไอ้นี้เป็นระดับที่ สอง คือการใช้งานเพื่อคำนึงถึงสุขภาพ และระดับที่ สาม ก็คือคำนึงถึงพลเมืองหรือสังคม ดังนั้นระดับที่ หนึ่ง ระดับพลเมืองนะครับ ระดับพลเมืองก็คือระดับที่อะไรครับ ระดับที่พลเมืองดิจิทัลควรเรียนรู้ เช่นเดียวกันครับ ไอ้นี้ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม ได้แก่อะไรบ้าง Identity หนึ่ง การกำหนด Identity หรือการบริหารจัดการ Identity ของพลเมืองดิจิทัล อันที่สอง การสร้าง Identity ร่วมกัน เช่น คุณมีกลุ่มกลุ่มหนึ่ง เช่น กลุ่มรักแมว คุณก็สร้างอะไรครับ อัตลักษณ์ของกลุ่มคุณให้มันเกิดขึ้นนะครับ อัตลักษณ์ของกลุ่มคุณให้เกิดขึ้น และอันที่สาม เป็นระดับที่สาม เป็นระดับผู้ให้บริการ ผู้ให้บริการนี้อาจจะมีอิทธิพลถึงกับการเปลี่ยนแปลงหรือเป็นผู้เปลี่ยนวัฒนธรรมหรือเปลี่ยนอัตลักษณ์ทางดิจิทัลไปได้ เช่น แพลตฟอร์มเปลี่ยนไป เตรียมแพลตฟอร์มที่มันทันสมัยให้บริการแบบนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมา Digital Right นะครับ Digital Right ก็มี สาม ระดับเหมือนกันครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง คือพลเมืองดิจิทัลที่รู้คือการจัดการ Privacy การจัดการความเป็นส่วนตัวของเรา อาทิตย์หน้าเราเรียน อันที่สอง การจัดการทรัพย์สินทางปัญญา หมายความว่าถ้าคุณมีสินค้ามีบริการที่วางอยู่บนโลกออนไลน์แน่นอนอาจจะถูกขโมย อาจจะถูกลัก อาจจะถูกละเมิด อาจจะถูกก๊อปปี้ แล้วเราจะบริหารจัดการทรัพย์สินทางปัญญาทางดิจิทัลนี้อย่างไร และสุดท้ายระดับอะไรครับ ระดับที่เป็นผู้ provider ก็คือการบริหารจัดการลิขสิทธิลิขสิทธิ์ต่างๆของผู้ใช้บริการ ก็คือผู้ให้บริการคำนึงถึงผู้ใช้บริการนะครับ ตัวนี้เป็น Digital Literacy คุณว่าหนึ่งคืออะไร หนึ่งคือ Information Literacy สอง Content Creation และก็สามคือระดับที่สูงขึ้นมาหน่อยมี Data Driven and เอ ไอ Literacy ระดับหนึ่งก็คือการประเมินแยกแยะสารสนเทศให้ออกว่าไอ้นี่ถูกไอ้นี่ผิดเดี๋ยววันนี้เราเรียนก็คือในเรื่องของการคิดอย่างมีวิจารณญาณจากข่าวสารสารสนเทศระดับที่สองระดับเป็นผู้สร้างระดับที่สามเป็นระดับของการรู้เท่าทันว่า เอ ไอ เป็นอย่างไรการสื่อสารนะครับหนึ่ง สองแล้วก็สาม หนึ่งก็คือการบริหารจัดการการทิ้งร่องรอยไว้บนโลกอินเทอร์เน็ตระดับสองคือระดับที่พวกเราทำงานร่วมกันตอนนี้ผมว่าพวกเราถ้าจบคอร์สนี้คุณได้ทำงานร่วมกันออนไลน์คุณถึงระดับสองแล้วแต่ระดับสองนะครับคุณทำงานร่วมกันออนไลน์อย่างไรเช่นเช่นเต็มที่สองสุขภาพสามมุ่งผลลัพธ์อะไรอย่างนี้เป็นต้นอันสุดท้ายระดับสุดท้ายคือระดับของการสร้างหรือสื่อสารแบบสื่อสารมวลชนสร้างสื่อเพื่อการสื่อสารอย่างนี้เป็นต้นอ่ะโอเคครับต่อมาทางด้านของเอ่อความฉลาดทางอารมณ์ระดับหนึ่งก็คือการเข้าใจเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะครับบนโลกออนไลน์อันที่สองนะครับการตระหนักรู้นะครับการตระหนักรู้ในเรื่องของภาวะทางอารมณ์ของตนเองและอันที่สามก็คือการบริหารความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนอื่นในโลกออนไลน์นะครับต่อมา Digital เอ่อ Security Digital Security ตัวที่อ่อนที่สุดไม่ใช่ตัวอ่อนที่สุดตัวที่อยู่สำหรับ User ทั่วไปก็คือ หนึ่ง Personal Cyber Risk Cyber Security อันที่สอง Network Security อันที่สาม Organization Security อันที่หนึ่งคือ Personal คือตัวตนของเราตัวเราความปลอดภัยของของเรามีอะไรบ้างเช่นการถูกแฮกข้อมูลการเข้าถึงข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาตแบบนี้คือเป็นลักษณะของความมั่นคงปลอดภัยทางข้อมูลของเราอันที่สองเครือข่ายของเราจะต้องทำงานได้อย่างเป็นอย่างดีนะนะครับไม่ถูกโจมตีไม่ถูกไวรัสไม่ถูกเรียกค่าไถ่อะไรอย่างนี้เป็นต้นและอันสุดท้ายก็คือองค์กรของเราสามารถที่จะบริหารจัดการข้อมูลได้นะครับและเรื่องสุดท้ายก็คือ Digital Safety ตัวแรกสุดก็คือตัวที่หนึ่ง Behavior พฤติกรรมเสี่ยงบนโลกออนไลน์ พฤติกรรมเสี่ยงของเราเองนะครับ อันที่สอง content risk นะครับ สาระอะไรที่มันเป็นอันตรายต่ออะไรครับ หรือความเสี่ยงในโลกออนไลน์ และอันสุดท้ายก็คือ commercial ธุรกิจนะครับ อันตรายที่จะเกิดขึ้นกับธุรกิจ นั่นก็คือลักษณะสามระดับ แปด ด้าน ยี่สิบสี่ สมรรถนะนะครับ เดี๋ยวพวกเรามาดูกันครับว่า มาดูกันครับว่า เอ๊ะ แล้ว แล้วไอ้ตัวสมรรถนะพวกนี้มันแบ่งอะไรกันยังไงนะครับ มันแบ่งอะไรกันยังไง ถ้าเรามองดูว่า หนึ่ง มันแบ่งออกเป็นสามระดับ ระดับที่หนึ่งก็คือระดับพลเมืองดิจิทัล ระดับที่สอง ระดับผู้ใช้งานดิจิทัล ระดับที่สาม ก็คือผู้ทำให้ดิจิทัลมีการแข่งขันหรือมีภาวะของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้มันเกิดการใช้งานที่ทันสมัยเตรียมจะจัดเตรียมไว้ให้เรานะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นก็คืออยู่ในระดับที่สาม และแต่ละระดับก็จะมีแปดอะไรครับ มีแปด ด้านนะครับ มีแปดด้านตามนี้นะครับ รวมทั้งสิ้นก็ยี่สิบสี่ด้านนะครับ คำถามคือแล้วเราจะเรียนด้านไหน เราจะเรียนด้านนี้ครับ เอ้ย เราจะเรียนระดับนี้ทุกด้านนะครับ ระดับนี้ทุกด้าน อันที่หนึ่ง ถ้าเรื่องอัตลักษณ์เราก็จะคุยกันเรื่องของ Digital Citizen Identity การบริหารจัดการอัตลักษณ์ของบุคคล อันที่สอง Digital Use จะเป็น Balance Balance คือสมดุลระหว่างการใช้งานออนไลน์และก็ออฟไลน์ อันที่สาม Behavior Risk Management พฤติกรรมความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นจากพฤติกรรมความเสี่ยงหรือการจัดการพฤติกรรมความเสี่ยงยกตัวอย่างเช่น หัวข้อของที่จะบรรยายก็คือการบริหารจัดการการบูลลี่ แน่นอนครับ ณ วันนี้บูลลี่กลายเป็นประเด็นสำคัญของคน ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กจนถึงคนแก่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าบูลลี่มีกี่แบบ ต่อมาก็คือ security นะครับ ลักษณะของ security ก็คือลักษณะของการดูแลข้อมูลของตัวเองนะครับ เช่นการป้องกัน password การป้องกันอีเมล การป้องกันสแปม หรือไวรัสนะครับ ห้า นะครับ ก็คือการเห็นอกเห็นใจคนอื่นๆนะครับ การเห็นอกเห็นใจคนอื่น เห็นอกเห็นใจก็คืออะไร ดูเขาแตกต่างกันนะเราต้องเข้าใจความแตกต่างตรงนี้เป็นต้นนะครับ หก การทิ้งร่องรอยนะครับ เจ็ด ก็คือ literacy ก็คือการรู้เท่าทันสารสนเทศ และก็ แปด ก็คือการจัดการ ความเป็นส่วนตัวของตัวเองนะครับเราจะเรียนระดับที่หนึ่งทั้งแปดสมรรถนะนะครับแต่อีกสิบหกสมรรถนะมันก็จะเป็นของระดับสองและระดับสามพวกเราไปอ่านอ่านเพิ่มเติมนะครับคราวนี้นะครับเรามาดูภาพรวมนะครับภาพรวมของอะไรครับของสมรรถสมรรถนะที่เราจะเรียนสมรรถนะที่เราจะเรียนรู้นะครับว่าสมรรถนะนี้มันเป็นอ่ามันเป็นมันเป็นทักษะของพลเมืองดิจิทัลนะครับอันแรกเลยนะครับอันแรกเลยก็คือเราจะได้เรียนรู้ Digital Right Digital Right ก็คือ Privacy Management นะครับ Digital Right คือ Privacy Management Privacy Management แปลว่าอะไรการดูใช้ดุลพินิจเพื่อจัดการข้อมูลส่วนตัวของเราบนโลกออนไลน์ <coughs> ที่บอกว่าป้องกันอะไรป้องกันความเป็นส่วนตัวหมายความว่าเราเปิดเผยตัวตนของเรามากเท่าไหร่ก็แสดงว่าคนที่ประสงค์ร้ายกับเราก็จะรู้จักเรามากขึ้นเท่านั้นแต่มันขึ้นอยู่กับว่าจุดประสงค์ของการให้ข้อมูลข่าวสารหรือสาระที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณน่ะมันเพื่อประโยชน์อะไรถ้าเพื่อประโยชน์ต่อวิชาชีพและวิชาการโอเคครับเปิดเผยถ้าประโยชน์ทางธุรกิจก็เปิดเผยอีกมุมหนึ่งถ้าประโยชน์ทางการเมืองก็เปิดเผยอีกมุมหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันที่สอง critical thinking ก็คือการคิดแยกแยะว่าอะไรคือข้อถูกอะไรคือข้อผิดในสาระที่คุณได้รับมาหัวข้อตรงนี้ก็คือ literacy นั่นเองนะครับต่อมา footprinting นะครับต้องเข้าใจธรรมชาติของโลกออนไลน์นะครับว่าถึงคุณไม่บอกว่าช่วยเก็บข้อมูลฉันไว้หน่อยนะช่วยเก็บข้อมูลฉันไว้หน่อยนะเขาก็เก็บ who is ก็เก็บสมมตินะ who is ก็เก็บเก็บว่าคุณไปไหนมาไหนเก็บว่าคุณเดินไปที่ไหนมาบ้างในโลกออนไลน์นะครับนั่นคือทิ้งรอยเอาไว้นะครับที่ผมยกตัวอย่างทิ้งการทิ้งรอยของการหาชาลีถอยลงหนองน้ำเขาก็ถอยลงเพื่อให้ปลายเท้าเขาหันออกไปข้างหน้าดูเหมือนเขาเพิ่งขึ้นมาจากอะไรครับขึ้นมาจากน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่การทิ้งของคุณคุณทิ้งแบบถอยหลังกลับได้ไหมก็ไม่ครับมีแต่ทิ้งไปข้างหน้านะครับ Empathy คือความใส่ใจความต้องการของคนอื่นหรือเห็นอกเห็นใจคนอื่นเห็นอกเห็นใจก็คือเห็นว่าเขามีความแตกต่างกันนะเขามีอารมณ์และความรู้สึกทางดิจิทัลและออนไลน์ที่แตกต่างกันเนื่องจากวัฒนธรรมและความเชื่อมันแตกต่างแบบนี้เป็นต้น นะครับ ต่อมาก็คือ security นะครับ security ก็คือการป้องกันข้อมูลของเราไม่ให้ถูกโจมตีทางไซเบอร์ต่างๆ เช่นแฮกอย่างนี้เป็นต้น Cyberbully นะครับ Cyberbully ก็คือการใช้งานอย่าง safety สามารถตรวจจับสถานการณ์ที่ถูกละลานบนโลกออนไลน์ได้ ถ้าคุณไม่ล่วงรู้ว่าคุณถูกละลานหรือกลั่นแกล้งนะครับ แน่นอนภาวะตรงนี้มันจะติดไปเรื่อยๆจนสุดท้ายมันระเบิดออกมาปุ๊บ ต่างคนต่างรู้สึกไม่ดีต่ออะไรครับ ไม่ดีต่อกิจกรรมหรือกระบวนการนะครับของการละลานหรือกลั่นแกล้งทางไซเบอร์นะครับ ต่อมาก็คือ Digital Use การใช้งานอย่าง balance balance สมดุลระหว่างอะไรครับ สมดุลระหว่างออนไลน์กับออฟไลน์นี่ครับ ก็คือ Screen Time Management Screen Time Management คือการบริหารเวลาให้เรามีเวลาดำเนินชีวิต ในชีวิตประจำวันกับเวลาในการใช้ดิจิทัลให้มันสมดุลกัน และสุดท้ายก็คือการกำหนดอัตลักษณ์ อัตลักษณ์ของข้อมูลของเราว่าเราจะให้ข้อมูลมากน้อยแค่ไหนเปิดเผยแค่ไหน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการความสามารถในการแยกแยะหรือ critical thinking นะครับหรือ critical thinking ซึ่งพวกเราสามารถที่จะนะครับ ได้เรียนนะครับได้เรียนทุกอันเลยทั้ง แปด อันนี้นะครับ วันนี้เราคุยกันของเรื่องของ critical thinking ก่อนนะครับ ก็คือการแยกแยะความจริงและก็ความเท็จมันก็คือในเรื่องของ ในเรื่องของอะไรนะ ในเรื่องของ fake news นะครับ ในเรื่องของ fake news นั่นก็คือในเรื่องของ digital literacy การรู้เท่าทันสาระ ได้คุณคุณมีหนึ่งสาระ คุณได้รับหนึ่งสาระมา คุณจะเชื่อหรือคุณจะไม่เชื่อลักษณะแบบนี้นะครับ